สวัสดีครับคุณผู้ชมในที่สุด เวลาที่รอคอยก็มาถึงนะครับสำหรับการขึ้นภาคใหม่ของแวนการ์ดไทยนะครับ ก็จากนี้ไปจะขึ้นสู่ภาค Overdress นะครับ ซึ่ง ก็จะเป็น format ใหม่ก็คือ format Overdress หรือ format D นะครับ จากนี้ไปก็จะเรียกได้ว่าเป็นการแข่งหลักของแวนการ์ดไทยนับจากนี้ไปแล้วส่วน format ภาค format Premium กับ format ภาค V ก็จะเป็นงานแบบงานรองๆลงไปละนะครับ เพราะว่าพรีเมียมกับ V เนี่ยของ support มันจะนานๆออกทีละ อันที่จะออกเรื่อยๆ เป็นมาตรฐานเลยก็จะเป็นภาค Overdress อันนี้นะครับ ที่ต้องทำคลิปพูดถึงตรงนี้ เพราะว่า มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงไปมากสำหรับ Overdress นะครับ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือ clan จะถูกยุบรวมกันเหลือเป็น nation หรือก็คือแบ่งกันเป็นสีนั่นเอง ซึ่งมันจะมีอยู่ 6 สีด้วยกันก็จะมี สีเหลือง Keter Sanctuary สีแดง Dragon Empire สีเขียว Stokia สีน้ำเงิน Dark State แล้วก็สีเทา Brangate แล้วก็จะมีอันนึงที่ของไทยตอนนี้ยังไม่ออกก็คือสีชมพูRadical นะครับ จริงๆชื่อเต็มมันยาว ผมเรียกแค่นี้แล้วกัน <laughs> นะครับ ก็ เรียกว่าเป็นการยุบรวม clan ให้เป็นสีมากกว่า เพราะว่าเวลาออกของเขาจะออกของได้ง่ายขึ้น ทางบูชิโร่จะออกของได้ง่ายขึ้น เพราะว่าไม่ต้องแบ่งแบบ ชุดนี้มี clan ไหน clan ไหน clan ไหนบ้าง อีกชุดหนึ่งมี clan ไหน clan ไหนบ้างนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันทำให้เกิดปัญหาที่ว่า clan ลูกเมียน้อย หรือว่า clan ที่ไม่ได้เป็นตัวเด่นของภาคนั้นๆน่ะนานๆออกของทีอย่างเช่นสไปบัตเทอร์รอปีนึงออกของทีอย่างเงี้ยหรือว่าโนวาแกปเปอร์รอปี 2 ปีของออกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ ต่อไปนี้คือเวลาออกของเนี่ยชุดหนึ่งก็จะมีทุกสี อาจจะเว้นแค่สีชมพูที่ไม่ได้ออก เพราะว่าสีชมพูเนี่ยจะออกของแบบเงือกนานๆออกทีแต่ออกทีแล้วออกเยอะ นะครับ ส่วนทั่วไปไอ้5สีที่เหลือเนี่ยแทบเรียกว่าแทบจะออกทุกชุดเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าของออกอะไรอ่ะคุณก็จะมีของ support ให้เล่น หรือว่าอาจจะมี สายใหม่ในสีนั้นให้เล่น นะครับ แตกต่างกันไปอย่างเช่นสีเหลืองอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะมีเดี๋ยวพอชุด BT ออกมันจะมีอีกสายหนึ่งให้เล่น นะครับ เพราะฉะนั้นคุณเล่นสีไหนคุณก็จะเล่นได้หลาย deck นั่นเอง โดยที่คุณไม่ได้จำเป็นต้อง เล่นหลาย clan แล้วแบบรอของนานๆออกทีอย่างงี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแบบนั้นแล้วนะครับ ส่วนสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของ Ride Deck นะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเฉพาะใน Vanguard Overdress เท่านั้น ใน V กับ Premium จะไม่มีให้ใช้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันโกงไป ซึ่ง เออใช่ผมลืมอีกแล้ว เวลาจัด deck นะครับ คุณจะต้องจัดรวมทั้งหมด 50 ใบนะครับ ซึ่งทั้ง ปึงนี้ ที่เป็นกองหลักในการเล่นแล้วก็ ride deck อีก 4 ใบนะครับ รวมกัน 2 อย่างนี้ทั้งหมด 50 ใบ แล้วก็ พอคุณจัดเสร็จคุณต้องเลือกมา4ใบ ออกมาใส่ sleeve ให้แตกต่างกับตัว main deck ตรงนี้ นะครับ พวกนี้จะถูกใช้เป็น ride deck เวลาคุณเล่นคุณจะเอามาวางคู่กับตัว deck หลักซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเวลาวางต้องวางยังไงนะแต่ว่าเวลาผมเอาสะดวกผมจะวางอย่างนี้ แต่ว่าต้องวางในสภาพคว่ำหน้านะครับเราก็เอาตัวเริ่ม1ใบจากใน ride deck เนี่ยมาวางเป็น vanguard ตัวเริ่มนะครับคุณจะเอามาจากที่อื่นไม่ได้นะ ซึ่งใน ride deck นะครับคุณจะถูกบังคับให้ใส่4ใบเกรด0 1 2 3อย่างละ1ใบ นะครับ ห้ามทำนอกเหนือกว่านี้คือคุณไม่สามารถเอาเกรด4มาใส่ในนี้ได้เด็ดขาด ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวเริ่มคุณจะถูกบังคับเอาตัวเริ่มจาก ride deck มาวางอย่างนี้ ทีนี้วิธีการใช้งาน ride deck ก็คือ เมื่อเข้า turn ของคุณปกติเวลาคุณเล่นคุณเริ่มเล่นคุณจะต้อง ride เป็นเกรด1อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ถ้าเกิดคุณ อยากจะได้การ์ดจาก ride deck มา ride คุณแลกด้วยการทิ้งมือ1ใบ ลง drop zone แล้วคุณค่อยเอาการ์ดจาก ride deck 1ใบที่เกรดเยอะที่เกรดสูงกว่าตัว vanguard ของคุณในตอนนั้นลงมา ride อย่างนี้ แบบนี้จะนับว่าเป็นการ ride ปกติฉะนั้นคุณจะไม่สามารถเอาเกรด2ลงมา ride ต่ออย่างนี้ไม่ได้ นะครับอันนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการ ride ปกติเช่นกัน ดังนั้นเวลาเล่นคุณจะมี2ทางเลือกระหว่าง ride ลงมาจากมือปกติหรือ ride จาก ride deck นะครับ แบบนี้ข้อดีของมันอย่างแรกก็คือคุณไม่หลุดเกรดแน่นอนเพราะว่าบางทีแบบเวลาเล่นคุณจั่วมาเกรด1ไม่ขึ้นอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนคือคุณต้องยืนเป็นตัวเริ่มให้เขาอัดอย่างเดียวอะไม่ก็ต้อง G assist อันนี้แก้ปัญหาเด็ดขาดเลยคือคุณทิ้งมือ1ใบแล้วคุณเอา ride deck มา ride เลย นะครับทีนี้อย่างที่2ก็คือมันจะทำให้เวลาคุณเล่นเนี่ย ride chain ของคุณจะไม่หลุด ในภาค Overdress เนี่ยทุกสี ทุก deck มันมักจะมี ride มันจะมี chain การ ride ของมันอยู่มีเส้นทางหรือที่เรียกว่า ride line ในการ ride ของมันอยู่นะครับอย่างเช่นในของสีเหลืองสายบาสเตียนอย่างเงี้ย มันจะ มี ลายในการ ride ของมันอยู่ก็จะเริ่มที่ฟอร์สตัวนี้นะครับฟอร์สบอกว่าเมื่อโดนรูค ride ทับซึ่งก็คือรูคเกรด2ใบนี้ เมื่อถูก ride ทับโชว์เกรด3จากมือ2ใบ แสดง top กอง1ใบถ้าเป็น unit ให้ call ลง rear ถ้าไม่ใช่ให้โยนลง drop zone ต่อมาถ้าเป็นเทคของรูก็เมื่อถูก ride ทับโดย บาสติออนโชว์เกรด3 3ใบในมือแล้วจั่วการ์ด1ใบ พอบาสติออน ride ทับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น โดยเอาแบบ ในฝันเลยคือถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนคุณต้องจั่วให้เจอไอ้3ตัวเนี้ยเพื่อที่จะเวลาเล่น ride chain คุณจะได้เอฟเฟกต์ทั้งหมดทีนี้ด้วยความที่มันมี ride deck เนี่ยคุณไม่ต้องกดดันขนาดนั้นละต่อให้คุณหยิบขึ้นมือมาไอเกรด1เมื่อกี้ไม่มี ทิ้งมือ1ใบ ลากมา ride และทีนี้ถ้าในมือคุณมีเกรด2คุณก็เกรด2ที่ตรง chain คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะทิ้งมืออีกสักใบหนึ่งเพื่อเอามา ride จาก ride deck อย่างนี้หรือว่าคุณจะ ride แม่งลงมาจากมือเลย แล้วแต่มันจะเป็น choice คุณเลือกได้นะครับมันทำให้ ความกดดันในการเล่น ลดลงไปมาก แล้วก็การ screw เกรดจะไม่เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดคุณ screw เมื่อไหร่คุณก็ทิ้งมือ ride deck เอา นะครับ เป็นระบบที่ดีมาก ผมโคตรชอบเลย แก้ปัญหาได้ชะงัดนัก นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องสำคัญอ้อแล้วก็การ์ดที่ใส่ใน ride deck ตรงนี้นะครับ จะนับรวมกับกองหลักด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดคุณ มีบัตติออนอยู่ใน ride deck อีก 3ใบจะใส่ได้ใน main deck แต่คุณใส่ใน main deck 4ใบ แล้วรวมกันทั้งหมดเป็น5ใบไม่ได้ มันจะติดจำกัดที่4ใบเหมือนเดิมนะครับ นับรวมกัน หรือว่าถ้าเกิดมีเคสที่โดนแบนเหลือ2อย่างนี้อ่ะคุณก็จะใส่ใน ride deck ได้แค่ใบหนึ่งอีกใบหนึ่งก็อยู่ในกองอย่างนี้ มันจะนับรวมกันนะครับ ใส่เกินไม่ได้ ถ้าเกิดจับได้คุณโดนปรับแพ้ นะครับ อันนี้ก็ พูดเอาไว้ก่อน ซึ่งก็ด้วยความที่มันมี ride deck เนี่ยทำให้การจัด deck ในภาค Overdress เนี่ยจัดได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ เกรดแต่ละเกรดคุณจะไม่ได้ต้อง fix ตามสูตรแบบ8 8 11 16 อย่างนี้มันจะไม่ได้ fix อย่างนั้นละ นะครับ ตัดใดที่อ้อลืมไป คุณต้องใส่ trigger ให้ครบด้วยนะ 16 ใบนะครับ ก็มันจะไม่ได้มันจะยืดหยุ่นอะไรได้เยอะอย่างเช่น deck บัตเตียนซึ่งต้องอาศัยเกรด3เยอะๆเนี่ยคุณก็สามารถใส่เกรด3ได้ถึง 20 ใบ ถ้าอยากจะใส่นะ ทำได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันมี ride deck เนี่ยโอกาสหลุดเกรดนี้แทบจะไม่มีละ เพราะฉะนั้นมันก็จะจัด deck อะไรได้ค่อนข้างเยอะขึ้น ซึ่งรวมทั้งการใส่พวกการ์ดเวทมนต์อย่างเช่นการ์ดออเดอร์พวกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนนะการ์ดออเดอร์เนี่ยจริงๆมีมานานแล้วล่ะตั้งแต่ภาค V ละตั้งแต่ชุดTrial Deck ของโคโนเจ็ตโน่นเลยนะครับ มัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ เพราะว่ามันใส่เยอะไม่ได้มาเพราะมันจะไปเบียดที่ของตัวเล่นกับตัว ride ทำให้มีโอกาสหลุดเกรดมากขึ้น แต่ด้วยความที่มันมี ride deck ตอนนี้มันทำให้พวกการ์ดเวทมนต์แบบนี้เอามาใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งออเดอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ ติดสี nation อยู่นะครับ เพราะงั้นก็ใส่ข้ามสีกันไม่ได้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็หนึ่งครั้งเป็นพวกการ์ดเวทมนต์แบบเนี้ยพวกออเดอร์พวกเนี้ยใช้งานได้ turn ละใบนะครับ อย่างคุณจะปาทีเดียว2ใบไม่ได้ คุณต้องเลือกเอา turn ละครั้งเท่านั้น turn ละใบ นะครับ ซึ่งออเดอร์ก็จะมีหลายแบบด้วยกันอย่าง normal order อันนี้ก็จะใช้งานในช่วง main phase ของเรานะครับ คุณก็ประกาศว่าคุณจะใช้ normal order เสร็จแล้วคุณก็จ่ายค่า cost ตามที่มันระบุไว้เพื่อที่จะใช้ effect เสร็จแล้ว order normal order ก็จะตกจากโซนไปนะครับ ถ้าเป็น set order ซึ่งตอนนี้ set order จะมีแค่สีเทาสีเดียว แต่เดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีเพิ่มมาอีกมั้ง แต่ว่าก็จะพูดถึงตรงนี้ก่อนละกัน set order ก็คือคุณจ่ายค่า cost ประกาศว่าจะใช้ แล้วนำใบนั้นไปวางไว้ที่ order zone แล้วมันจะมีผลตลอด นะครับ มันให้ลองนึกว่าเป็น เวทสนามละกันที่พอคุณแปะไปปุ๊บมันก็จะอยู่อย่างนั้นแล้วก็จะมีผลในสนามไปจนจบเกม นะครับยกเว้นว่าจะมีอะไรมาสอยมัน ซึ่งตอนนี้ผมยังนึกไม่ออกแม่งมีอะไรมาสอยการ์ดใน order zone มั่งวะ รู้สึกมันจะไม่มีนะ มันก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์อะไรต่างๆกันไปซึ่งอันเนี้ยสีเทาจะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ set order หลายๆแบบนะครับอย่างตอนนี้ก็จะเป็นคุกซึ่งจับ rear guard ของฝั่งตรงข้ามไปขังไว้ในคุกแล้วถ้าเกิดเขาอยากจะไถ่ตัวออกต้องจ่ายค่า cost อย่างเช่นจ่าย soul หรือว่าจ่าย counter blast เพื่อที่จะเอาออกจากคุก นะครับส่วนฝั่งสีเทายิ่งมีการ์ดในคุกเยอะมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นอะไรแบบนั้นเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือ set order Blitz Order นะครับจะเป็นการ์ดที่ใช้ในช่วง guard step ของคุณ ถ้าผมจำไม่ผิดของสีเขียวจะมีเดี๋ยวผมหาก่อนนะ ผมจำได้ว่าสีเขียวมีนะ Set Order เอ้ยไม่ใช่ Blitz Order นะครับคนแป๊บหนึ่ง <laughs> ลืมเตรียมเอาไว้ไม่ใช่อะไรเพราะลืมไปว่าจะต้องพูดถึงด้วย อยู่ไหนวะเจอละ อ่ะแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับไอ้ Quick Shield นั่นแหละซึ่งเราจะใช้ตอนการ์ดเท่านั้น นะครับ พอใช้เสร็จ ก็เอาไปวางไว้ใน drop zone ซึ่งณของไทยตอนนี้จะยังมีแค่3ออเดอร์อยู่3แบบด้วยกันในอนาคตมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Trigger Order ด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังมาไม่ถึงก็เอาไว้ก่อนละกันนะครับยกยอดไปไว้มันมาถึงเมื่อไหร่ค่อยพูดถึงกัน Blitz Order ก็คิดซะว่ามันเป็นคล้ายๆกับ Quick Shield ที่เคยเล่นกันก่อนหน้านี้แล้วกันคือใช้ตอนฝ่ายตรงข้ามตีมาแล้วเราจะการ์ด นะครับก็ปาลงไปแต่ว่า ใช้ได้แค่ครั้งเดียวใน turn นั้นนะครับเพราะงั้นก็ต้องเลือกจังหวะกันดีๆ คุณจะปาใบนี้2ใบรวดไม่ได้นะครับคุณก็ประกาศว่าจะใช้โชว์ให้ฝ่ายตรงข้ามเขาดูแล้วก็จ่ายค่าคอร์สถ้ามันมีค่าคอร์สที่ต้องจ่ายนะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือพวกออเดอร์ นะครับซึ่งก็จะมีผลในการเล่นเช่นกันในแวนการ์ดถัดจากนี้ไปเรียกว่ามีการเวทมนต์ให้ใช้เพิ่มขึ้นนั่นแหละเป็นผลพวงมาจากการที่ มี ride deck ให้ใช้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ใน Van Overdress นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Over Trigger ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาไปเล่น format อื่นได้ปะนะรู้สึก V ไม่ได้แต่ Premium น่าจะได้มั้ง ไม่แน่ใจอันนี้เป็น trigger แบบใหม่นะครับซึ่งเวลาคุณจัด Over Trigger จะนับรวมอยู่ใน trigger ทั้ง16ใบด้วยเพราะฉะนั้นเวลาคุณจัดคุณก็ต้องกะ trigger ให้ดีๆรวมกันให้16ใบรวมถึงOver Trigger ก็จะนับรวมใน16ใบนั้นด้วยนะครับ Over Trigger มันจะมีการวิธีการใช้ที่ค่อนข้างพิเศษกว่า trigger ปกตินะครับเพราะว่าเวลาคุณเช็คเจอเนี่ยคุณชี้ unit ของคุณ1ใบพลังบวก100 ล้านจนจบ turn <laughs> ใช่ครับ พลัง100 ล้านไอเฮียเวอร์สัตว์แต่ว่า อาจจะฟังดูเหมือนมีมนะ แต่อันนี้ของจริงนะครับ ตอนผมได้ยินครั้งแรกผมก็ยังเฮ้ออยู่นะว่า เดี๋ยวนะ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ แต่โอเค แม่งของจริงว่ะ นะครับ แล้วก็ ในเงื่อนไขการใช้ของ Over Trigger เนี่ยจะต่างกับ Trigger ปกติ เพราะว่า Trigger ปกติเนี่ยพอเช็คเจอเสร็จปุ๊บเอาขึ้นมือ แต่ว่า Over Trig เนี่ย มันมีข้อจำกัดหลายอย่าง อย่างแรกคุณสามารถใส่ Over Trigger ได้แค่ 1 ใบใน deck เท่านั้น ห้ามใส่เกิน นะครับ แล้วก็เมื่อออกผลของ trigger ให้นำ Over Trigger ออกจากเกมแล้วคุณจั่วหนึ่ง เวลาคุณเช็คเจอหรือว่าโดน damage ตก Over Trigger มีผลเหมือนกันก็คือคุณต้องเอาการ์ดใบนี้ออกจากเกมไปเลย ห้ามเอามาวน แล้วคุณค่อยจั่วหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วชี้หนึ่งของคุณหนึ่งใบพลังบวก100 ล้าน ถ้าออกผลด้วยการ drive check ให้ใช้ความสามารถเพิ่มเติมด้วยนะครับ อย่างใบนี้ที่มีใน TD ทุกอันก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมก็คือ ชี้หนึ่งคุณหนึ่งใบพลังบวกอีกพลังบวก100 ล้านจนจบ turn ด้วย ก็คือเช็คสมมติคุณตีไปคุณเช็คเจอใบเนี้ย คุณได้พลังบวก100 ล้านนะสองตัวจาก over trig ใบหนึ่งแล้วก็ความสามารถเพิ่มเติมอีกใบหนึ่งนะครับ อีตอนตีใส่ฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่งงเท่าไหร่เพราะว่าสมมติคุณเช็คเจอปุ๊บอ่ะคุณก็รีมูฟออกไปคุณก็จั่วหนึ่งหลังจากใช้ผลของ trigger เสร็จ แต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายโดน damage check นะครับ สมมติคุณเช็คโดน damage check อ่ะโดน over trigger ปกติมันจะไปหล่นอยู่ใน damage zone ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณเช็คโดน over trigger ให้คุณเอาออกจากเกม ชี้หนึ่งของคุณหนึ่งใบพลังบวก100 ล้าน แล้วคุณจั่วหนึ่ง อย่างนี้ เท่ากับว่า เช็คโดน over trig damage ไม่ขึ้น แล้วคุณชี้อะไรก็ได้พลังบวก100 ล้าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะชี้ van เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเขาตีต่อได้นั่นแหละ ยกเว้นว่าเขาเช็คเจอ over trig สวนมา แบบนั้น นะครับ ก็อันนี้จะเป็นความขี้โม้ของมัน และเป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใน Vanguard Overdress นะครับ ซึ่งทำให้การเล่นมีความลุ้นระทึกมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่การ์ดด้วย Perfect Guard ก็จะมีคำว่าขอ over trig ครับ ขอ over ครับ แล้วถ้าเช็คเจอคุณการ์ดหนาแค่ไหนคุณก็แตก ยกเว้น PG นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่มาทำให้เราลุ้นระทึกกันมากขึ้น ทีนี้อาจจะมีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดจั่วขึ้นมือล่ะ ถ้าจั่วขึ้นมือคุณสามารถปาเป็นการ์ดได้นะครับ เพราะว่า over trig มี shield 50,000นั่นเอง ก็เอาไว้โยนเป็นการ์ดได้ แล้วพอโยนเป็นการ์ดเสร็จปุ๊บมันจะไปอยู่ใน drop zone แล้วถ้าเกิดคุณมีวิธีที่จะวนกลับเข้ากองอย่างนี้ อ่ะก็มีโอกาสจะเช็คเจอได้อีกครั้ง อันนี้ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณได้เช็คเจอคุณต้องเอาออกจากเกมเลย แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบแทน เพราะว่าเขากันไม่ให้มันเอามาวน เพื่อที่จะเช็ค over trig มากกว่าครั้งเดียวในเกมได้นั่นแหละ อันนี้เขาก็ทำดักไว้ก่อน ซึ่งได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ เออใช่อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปเกี่ยวกับ ride deck นะครับ ที่มันบังคับให้เราใส่ sleeve ต่างกับ main deck เนี่ย เพราะว่า เวลาที่การ์ดจาก ride deck ถูกนำกลับเข้ากอง อย่างเช่นผมจ่ายผมถอด soul อย่างนี้ แล้วผมจะใช้เอฟเฟกต์อะไรก็ตามแต่เพื่อเอาการ์ด2ใบนี้กลับเข้ากอง เวลามันกลับเข้ากองมันจะกลับไปอยู่ที่ ride deck ในสภาพหงายหน้าแบบนี้แทนนะครับก็จะไม่กลับเข้ากองหลักแบบนี้ ผมลืมบอกตรงนี้ไปโทษที นะครับนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ที่ต้องบอกกันไว้นะครับก็เดี๋ยวผมนึกก่อนนะมีอะไรอีกวะ ก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดผมขาดตก ตรงไหนไปก็คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับอ่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละตอบไม่ตอบไปอีกเรื่องนึง นะครับเพราะว่าผมก็อาจจะมีหลงลืมอะไรไปบ้างนะครับแต่ว่าก็เอาไปลองเล่นมาประมาณนึงแล้วก็ถือว่าเป็นรสชาติใหม่ที่สนุกอ๋อใช่ Persona Ride นะครับลืมไปอย่างหนึ่ง โทษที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  เหลือ Persona Ride อย่างหนึ่งซึ่งก็เป็นระบบใหม่ที่ใส่เข้ามาเพิ่มใน Vanguard Overdress นะครับเดี๋ยวผมหาการ์ดก่อนนะ นี่ Persona Ride นะครับ Persona Ride ก็คือการก่อนอื่นจะดูว่าใบไหนมี Persona Ride ต้องดูว่ามีไอคอนอันนี้ไหมนะครับถ้าเกิดมีก็จะใช้ Persona Ride ได้ Persona Ride ก็คือการที่เอาการ์ดหน้าเหมือนกันอะไรทับ แบบนี้นะครับยกเว้นจะมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างที่บอกว่า ให้ทำได้หรือ เขียนว่านับว่าเป็นชื่อเดียวกัน แล้ว Persona Ride ได้ นะครับแต่โดยทั่วไปนะตอนนี้ก็คือเอาหน้าเหมือน ride ทับนั่นแหละ นะครับถ้าเกิดมีสัญลักษณ์นี้ด้วยนะครับพอคุณได้ทับปุ๊บ คุณจะได้จั่วการ์ด1ใบแล้วก็ ตัว player จะได้ ability ที่บอกว่าแถวหน้าทั้งหมดบวกหมื่น ก็คือแถวหน้าทั้งหมด แม่จะอธิบายไงดีวะ <laughs> เอาไปว่า Persona Ride อย่างนี้แถวหน้าบวกหมื่นคุณได้จั่ว1ใบนะครับแล้วแถวหน้าบวกหมื่นนี่คือบวกตลอดสมมุติคุณ Persona Ride ไปแล้วคุณลงอะไรบางอย่างตามมาทีหลังอย่างนี้ไอ้พวกนี้ก็ยังบวกหมื่นหรือถ้าเกิดคุณตีไปคุณมีอะไรก็ตามเสกมันลงมาทับอย่างนี้ไอ้ตัวที่ลงมาทีหลังก็ยังบวกหมื่นอยู่ดี มันจะบวกหมื่นตลอดจนจบ turn นะครับพอจบ turn effect นี้ก็จะหายไป แล้วถ้าเกิด turn ต่อไปคุณไม่ได้ Persona Ride แถวหน้าของคุณเวลาตีมันก็จะตีปกติเท่าเดิมไม่ได้มีพลังบวกเพิ่มนะครับอันนี้คือวิธีการทำงานของมันแล้วก็ เวลาคุณ Persona Ride มันถูกนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของการ ride ฉะนั้นคุณจะต้อง activate Persona Ride ก่อนแล้วคุณค่อย ออกผล skill อื่นๆตามมาทีหลัง นะครับอันนี้ตามที่กฎเขาว่าไว้ ก็เท่านี้ นะครับโดยรวมมันก็คือท่าปีกนั่นแหละเพราะว่าทำให้แถวหน้าคุณพลังบวกหมื่นเวลามันตีมันเลยจะตีแรงมากๆนะครับ แค่นั้นเอง แต่ว่าเป็น ability ที่มีทุกสี เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าสีไหนจะไม่มีนะครับมีทุกสี อันนี้ อย่างเท่าเทียมกันทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสีไหนจะมีวิธีเล่นกับ Persona Ride ยังไงอย่างเช่นถ้าเป็นของสีเหลือง เวลาตีมันก็จะตี3เลนถ้าเกิดเช็คเจอเกรด3ก็ stand อีกหนึ่งข้างขึ้นมาตีซ้ำซึ่งก็จะยังได้ผลบวกพลังบวกหมื่นจาก text Persona Ride ด้วยซึ่งถ้าเกิดมีพลังเทคอะไรบวกพลังเพิ่มมันก็จะตีแรงขึ้นไปอีกหรืออย่างสีเขียวก็ปกติเวลาตี van ตี ชี้ตีเสร็จชี้แถวหลัง1ใบตีจากแถวหลังได้ถ้าเกิด Persona Ride อยู่มันจะได้ชี้3ตัวแทนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีวิธีเล่นกับ Persona Ride ที่แตกต่างกันไปในแต่ละสีหรือแต่ละ ride line ลิ้นพันโทษที นะครับประมาณนี้ เข้าใจไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับตอนนี้ก็คือเอาหน้าเหมือน ride ทับนั่นแหละแต่ว่าต้องมีไอคอนนี้ด้วยนะครับซึ่งบางใบเนี่ยใน deck อ่ะมันไม่มีไอคอน Persona Ride นะครับอันนี้ต้องสังเกตดีๆ เดี๋ยวผมหาก่อนนะมันน่าจะมีตัวอย่างมั้ง มีเป้าวะแต่ผมจำได้ว่าบางใบอ่ะไม่มี Persona Ride นะอันนี้ต้องคอยเช็คดีๆ ก็ในทีเดียนี้แม่งมีทุกอันเลยวะ <laughs> โทษทีแต่ว่าถ้าเกิดเกรด3ใบไหนมันไม่มีไอคอนอันนี้นะครับก็ไม่สามารถใช้ Persona Ride ได้แม้ว่าคุณจะ ride เป็นหน้าเหมือนกันก็ตามก็สังเกตดีๆแล้วกันนะครับเวลาเล่นแล้วก็ อย่าลืมที่สำคัญ Persona Ride ปุ๊บคุณจั่วก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวลืม แล้วคุณไปขอฝ่ายตรงข้ามทีหลังเกิดเขาไม่ให้คุณเสียเปรียบนะครับ อันนี้แนะนำจริงๆ Persona Ride ปุ๊บจั่วก่อนเลยอย่าเพิ่งคิดเยอะ นะฮะเพราะว่าผมลืมบ่อยตอนที่ผมไปลองเล่นที่ร้านนั่นแหละครับ ประมาณนี้อันนี้ก็เรียกว่าเป็นท่าปิด นั่นเองซึ่งคล้ายๆกับระบบ gift ของ ภาค V นั่นแหละแต่ว่า gift เนี่ยมันจะอยู่ตลอดเวลา ride นะครับอันนั้นมันง่ายไป Persona Ride ทำให้มันยากขึ้นอีกหน่อยเพื่อให้เกมมันสมดุลขึ้นแต่ว่าเวลามันบวกมันจะบวกแถวหน้าหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ คิดว่าคงไม่น่าลืมอะไรแล้วมั้งสำหรับVanguard Overdress นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียวแต่ก็ทำให้เกมสนุกขึ้นนะครับจริงๆมันน่าจะสนุกเพราะว่าตอนนี้ยังเริ่มพร้อมๆกันนั่นแหละ <laughs> ยังไม่มี deck ไหนโดดเป็นพิเศษเดี๋ยวมันคงจะเริ่มไม่สนุกตอนเริ่มมี deck ไหนโดดๆนั่นแหละแต่ว่าข้อดีก็คือในภาคนี้มันจะจัด deck ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับมีวิธีเล่น deck แปลกๆมากขึ้นเพราะว่า มัน ด้วยความที่มันไม่ได้ถูกจำกัดเรื่องปริมาณ unit ในแต่ละเกรดแล้วนั่นแหละแล้วก็ใส่การ์ดเวทมนต์มาเพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะงั้นมันก็จะอาจจะมีกลยุทธ์แปลกๆอะไรเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อิสระในการจัด deck เพิ่มขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้มัน ไม่ได้เป็น clan ยิบยิบย่อยๆละมันจะเป็นทีละสีทีละสีเพราะงั้นก็อาจจะมีการแบบผสม ข้ามสายกันได้บ้าง นะครับ ในอนาคต อาจจะเอาของจากอีกสายหนึ่งหรือว่าเอาของสามัญใบหนึ่งที่ใบเดียวแม่งใช้ได้ทุก ride line ในสีนั้นก็ได้ก็อาจจะ มีแบบนั้นเพิ่มขึ้นมานะครับก็น่าสนใจทีเดียว สำหรับใครที่คิดจะเริ่มเล่นแวนการ์ดนะครับผมแนะนำให้เริ่มเล่นที่ภาคนี้เลยนะครับของก็หาไม่ยากเท่าไหร่ตอนนี้ก็ Tryout Deck วางขายแล้วนะครับกล่องละ99 บาทก็ตีไปกลมๆอ่ะ100ถูกกว่าเมื่อก่อนอีกแถมซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะรีวิว แต่ละ clan เอ้ยไม่ใช่แต่ละสีโทษทีผมยังติดเรื่อง clan อยู่ก็เดี๋ยวจะค่อยๆรีวิวทีละสีทีละ starter deck นะครับว่าแต่ละ deck เป็นยังไงกันบ้างทีหลัง ก็ครั้งนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันผมนึกอะไรไม่ออกละคิดว่าน่าจะครบแล้วล่ะ ไว้ยังไงถ้าเกิดผมขาดตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะนั่งอ่านจริงๆคือคอมเมนต์อะไรมาเห็นหมดแหละ นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ